สวัสดีจ้า อีกคลิปเนาะจ้ะคลิปนี้จะมีเจดีย์ทองนะคะ นี่ตรงเจดีย์ทองค่ะ ตรงยอดภูเขาเลยนะคะ วัดภูสิงห์จ้ากาฬสินธุ์อำเภอขุขันธ์นะคะจ้านี่ก็ยายติ๋วก็จะพาเบิ่งวิวทางข้างล่างน้ำจ้าเห็นบ่คะแต่จะย้อนแสงนะเนาะค่ะเนาะจ้าเห็นบ่สวยไหมคะ มีภูเขาอีกลูกตั้งตระหง่านอยู่โน่นจ้า <laughs> จะเห็นยายติ๋วเลยเนาะค่ะเนาะอ่าจ้าเจดีย์ทองนะคะขึ้นมานมัสการได้เด้อค่ะเด้อใครจะมาจ้าวิเวบวิเวบให้ดูนะคะ สวยด้วยค่ะ เห็นบ่พญานาคล้อมรอบเลยนะคะจ้าไทยให้ไทยเมืองนอกเมืองหน้าเมืองน้ำนะคะเด้อจ้าความสวยงามค่ะ เห็นไหมคะเห็นไหมเอ้ยดูหน่อยนะสาธุสาธุด้วยกันนะคะยายติ๋วกับมาพ่อบุญกฐินพอดีเด้อจ้า <laughs> เป็นบุญขนาดที่คนละจังหวัดก็ได้ใจอยากมากเนาะค่ะเนาะจ้าบ๊ายบายนะคะถ่ายจบคลิปไปเมืองแวบๆเนาะค่ะเนาะ